โรคสมาธิสั้น Attention Deficit Hyperactivity Disorder หรือเรียกย่อๆว่า เอ ดี เอช ดี คือกลุ่มอาการที่ประกอบด้วยการขาดสมาธิ การควบคุมตัวเองต่ำ ซุกซน อยู่ไม่นิ่ง อาการนี้มักเกิดก่อนอายุ เจ็ด ขวบ ส่งผลกระทบต่อพฤติกรรม อารมณ์ การเรียน และการปรับตัวเข้าสังคม อาการของเด็กแต่ละคนจะแตกต่างกันนะคะ บางรายจะซุกซนอยู่ไม่นิ่ง แต่อาการหลักๆเลยก็คือการควบคุมตัวเองต่ำค่ะ ในบางรายอาจมีอาการขาดสมาธิ ซึ่งเป็นปัญหาหลักที่พบทั่วโลก ในไทยพบได้ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของเด็กในวัยเรียนค่ะ แบบที่หนึ่ง อาการสมาธิสั้นในเด็ก พบว่าเด็กจะไม่สามารถทำงานตามที่ครูหรือพ่อแม่สั่งจนสำเร็จ ไม่มีสมาธิในขณะทำงานหรือเล่น ดูเหมือนไม่ค่อยฟังเวลาพูดด้วย ตั้งใจฟังได้ไม่นาน เก็บรายละเอียดได้น้อย ทำให้งานผิดพลาดบ่อย ไม่เป็นระเบียบ วอกแวกบ่อย ทำของใช้ส่วนตัว ของใช้จำเป็นสำหรับงาน หรือการเรียนหาย และขี้ลืมค่ะแบบที่สอง อาการซุกซนอยู่ไม่นิ่ง และควบคุมตัวเองต่ำ มีลักษณะยุกยิก นั่งไม่ติดที่ ลุกเดินไปมาบ่อยๆ ขณะอยู่ที่บ้านหรือในห้องเรียน ชอบวิ่ง ชอบปีนป่ายสิ่งต่างๆ พูดมาก พูดไม่หยุด เล่นเสียงดัง ตื่นตัวตลอดเวลา หรือตื่นเต้นง่ายค่ะ หากเด็กมีลักษณะในแบบที่หนึ่ง หรือแบบที่สอง รวมกันมากกว่า หก อาการ ก็มีความเป็นไปได้สูงค่ะว่าเด็กจะเป็นโรคสมาธิสั้นค่ะ โดยวิธีการรักษาโรคสมาธิสั้นสามารถทำได้หลายวิธี อย่างการปรับพฤติกรรม ซึ่งพ่อแม่ต้องมีความตั้งใจในการที่จะปรับพฤติกรรมเด็ก และไม่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้น เช่น การใช้การสื่อสารที่สั้น กระชับ ตรงไปตรงมา ทำตารางเวลาให้ชัดเจน หรือการรักษาด้วยยา แต่วิธีการดังกล่าวอาจมีผลกระทบหรือผลข้างเคียงตามมาภายหลังได้ค่ะ
เมื่อก่อนลูกเรามีปัญหาสมาธิสั้น จนการเรียนมีปัญหา แต่พอเราพยายามปรับเปลี่ยนเวลา แบ่งเวลาให้ลูกมากขึ้น ลูกก็มีอาการดีขึ้นตามลำดับ และยิ่งได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร AWL Algal Oil DHA Chewable ของ Oswell Life ตัวนี้ ยิ่งทำให้ลูกของเราอาการดีขึ้นแบบก้าวกระโดด ทั้งพัฒนาการทางด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และการเข้าสังคม ซึ่งตัว ดี เอช เอ ตัวนี้เขาจะต่างจาก ดี เอช เอ ทั่วไป เพราะสกัดจากสาหร่ายทะเล คนแพ้อาหารทะเลก็ทานได้นะคะ ตัวเม็ดแคปซูลจะเป็นแบบเคี้ยว จะให้ลูกทานทั้งเม็ด หรือจะเจาะบีบผสมนม หรือน้ำผลไม้ก็ง่าย ไม่คาว ทานง่าย เนื่องจากเป็นรสส้ม นอกจากนี้ยังช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบประสาทและสมอง ทำให้ลูกจดจำ เรียนรู้ได้ไว มีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่ทำมากขึ้น อย่างตอนที่เวลาน้องทำการบ้าน ก็จะทำจนเสร็จ และยังบำรุงสายตา เสริมสร้างภูมิคุ้มกันไม่ให้ป่วยง่าย ที่สำคัญน้องทานข้าวได้เยอะขึ้นด้วยค่ะ รักลูกอยากให้ลูกฉลาด ต้องไม่ขาด ดี เอช เอ เลือก AWL Algal Oil DHA Chewable ของ Oswell Life ตัวนี้นะคะ